พุทธวัจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษเรื่องคู่บุพเพสันนิวาสบรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลจเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงอยากมีคู่ครองอยู่กันไปตลอดไหมอยากอยู่กันไปตลอดมีสี่อย่างนะต้องทําให้เสมอกันหนึ่งศรัทธาเธอต้องเสมอกันนะ สองจาคะเธอต้องเสมอกันการเสียสละสามศีลเธอต้องเสมอกันนะข้อปฏิบัติทางกายวาจาสี่ปัญญาเธอต้องเสมอกันนะแล้วเธอจะอยู่ด้วยกันได้ทั้งในภพนี้และภพหน้าเห็นนะเพราะถ้าโยมหูมรักษาศีลดีด,ดีแต่สามีฆ่ากินเหล้าเมาสุราอรารวาสโหไปกันคนละภพแล้วโยมโยมตายไปเป็นเทวดานะ่ะเป็นหญิงเทวดาไอ้นั่นกลายไปเป็นชายผี นะอ่าพระเจ้าบอกว่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอ่าชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดามีหมดเลยในโลกนี้นะนะอ่าเอาศีนนี่แหละเป็นเกณฑ์ถ้าศีนไม่ดีเนี่ยโยมนั่นแหละผีแล้วนะนะนั่นะนะนะระวังอย่าจุงอย่าให้เขาจุงเราไปเราต้องจุงเขาขึ้นมาโยมนะเพราะฉะนั้น เราต้องมีกำลังให้มัน่นอยู่กับคนไม่ดีโยมต้องสร้างความดีเยอะๆแล้วดึงเขาขึ้นมาให้ได้อย่าให้เขาดึงเราลงไปได้ไหมเดี๋ยวมันจะเป็นเป็นผีทั้งคู่นะ <laughs> แ้เลยทีนี้นตัวใครตัวมันนะนะอื <c oughs> ดิฉันมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเธอรักสามีมากแต่สามีไปมีบ้านเล็กอืมแสดงว่าบ้านเราใหญ่กว่านนะ ไม่เป็นไรโยงสบายใจได้แล้วนะเธอทุกจนคิดฆ่าตัวตายดิฉันคิดฆ่าตัวตายยังไม่ได้ฆ่าใช่ไหมไม่เป็นไรนะอย่าพึ่งฆ่าบอกใจเย็นๆมาฟังธรรมะก่อนนะดิฉันอยากได้คําสอนของพระคุณเจ้าไปฝากเธอขอพระคุณเจ้าช่วยชี้ทางด้วยกันอ๋ยอย่าพึ่งฆ่าตัวตายเยีมก็บอกแล้วไง โยมต้องการให้สามีมาอยู่อย่างเดิมใช่ไหมโยมทํำยังไงร,รู้ไหมมีใครรู้บ้างผู้เจ้าบอกเธอปรารถนาสิ่งใดต้องการให้คนรักใช่ไหมเธอทําสมาธิใหม้มากเห็นนะเธอทําศีลให้ดีไม่เหินห่างจากสมาธิไม่เหินห่างจากฌานประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนาให้สุญญาคลวัฏงองงามเปิดเธอทำสี่อย่างนี้นะ เธอหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเธอจะสําเร็จสมความปรารถนาในสิ่งนั้นเห็นไหมว่าพระาศาสดาบอกเหตุของการสําเร็จในสิ่งนั้นนไว้ทุกเรื่องโยมอยากจะได้อะไรเอกลาบป,ปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิติยศทําตรงนี้สี่อย่างหรือทําอะไรอิทธิบาทสี่ฉันทั่ต้องมีความพอใจวิริยะความเพียรจิตตะใจจดจอ่อวิมังสาปัญญาไพ่ควร ในเรื่องนั้นอิธิบายสีเป็นธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จเข้าใจไหมองคุณเพื่อให้เกิดความสำเร็จโยมสำเร็จแน่นอนเพราะฉะนั้นโยมฝากไปบอกเขาเลยนะอยู่บ้านสบายๆอยากไปไหนไปนะปล่อยสามีไป,ไปไปให้พอไปให้ไกลเดี๋ยวมันหมุนวนกลับมาเองอ่าเป็นบุมมาแรงวนแวบกลับมาใช่ไหมอ่า ไปให้มันหายสงสัยโยมยิ่งสร้างบารมีมากเท่าไรไอคนที่เป็นศัตรูกับโยมยิ่งพ่ายแพ้มากขึ้นเท่านั้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะมันจะแพ้บุญวาสนาบารมีของโยมเองนะโยมอธิษฐานอะไรอธิษฐานขึ้นหมดโยมจะอธิษฐานขึ้นโยมต้องสินดีคือกายวาจาดีสองจิตโยมต้องตั้งมั่นนะสามโยมต้องมีวิปัสสนาคือเห็นอนิจจงความไม่เที่ยง สีโยมต้องวิเวกหลีกเล่นบ้างเขาไปแล้วใช่ไหมโอ้โหบ้านว่างสบายเลยฉันนั่งสมาธิเดี๋ยววันดีคืนดีกลับมาเองโยมว่านี้สามีกลับมาโยมจงงนะเฮ้ยเขาฉันนั่งสมาธิเฉยมันกลับมาได้ยังไงยู่นี้ขะบร่าออทลาอกับแฟนใหม่ใช่ไหมอ่าเนี่ยสะดุดขาตัวเองตกม้าตายใช่ไหมอยู่ได้ไม่นานหรอกคนดำปิดสินหน้าใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็วนกลับมา โอ้แฟนเราดีดีเนาะไปไหนมาไหนก็ไม่เคยผลไม่เคยว่างเลยโอ้แฟนเราดีที่สุดเลยไม่มีเีดียวแฟเราเลยกลับมาหาแฟนเราดีกว่านะกลับมาเองยบเอาความดีชนะความไม่ดีนะไม่ต้องไปตลอนตะลอนขับรถเที่ยวหาด่าว่าโอ้โหกระมึงตึงอะไรเขาเสียเสียหัวเสียหัวนอนหลับสบายๆนั่งสมาธินัรักษาสินให้ดีทําบุญทําทานไปอยู่บ้านดูแลบ้านช่องให้ดีนะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ดี เดี๋ยวทุกอย่างเรียบร้อยเองโยมเอาความดีชนะความไม่ดีสิเดียวทุกอย่างดีเองโยมเชื่อได้เลยนะและโยมไม่ได้ทําตามมาตมานะโยมทําตามพระศสาสดาแนะนําไว้เ mm hmm. พราะพระเจ้าบอกเธอปรารถนาอะไรจะได้ตามนั้นถ้าโยมทำสี่อย่างนี้ mm hmm. ใช่ไหม mm hmm. ไปลองอยู่เ mm hmm. นาะสบายใจแล้วนะ mm hmm. ขอได้รับความขอบคุณจาก w w ็บไซต m ให้ดัมมะ .com ธรรมะสวัสดีแสนสุขขีที่ได้ให้ธรรมะ